สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างการรับรู้เมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก ถ่ายทอดองค์ความรู้และชูอัตลักษณ์อาหารท้องถิ่น ต่อยอดสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์และการท่องเที่ยว สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างการรับรู้เรื่องเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกหรือ UNESCO Creative City of Gastronomy ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ในระดับอำเภอ โดยได้รับเกียรติจากนายวชิรวิทย์พึ่งสอนรักนายอำเภอแหลมสิงห์เป็นประธานในพิธีเปิดและมีนางสาววณิชาวัฒนพงศ์ที่ปรึกษาสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีร่วมเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ โดยการประชุมครั้งนี้เป็นหนึ่งในวาระสำคัญของจังหวัดจันทบุรีที่มุ่งนำต้นทุนทางวัฒนธรรมด้านอาหารซึ่งเป็นอัตลักษณ์โดดเด่นของท้องถิ่นมาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจโดยเน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับแนวทางการขับเคลื่อนเมืองสู่เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ให้แก่ภาคส่วนต่างๆในพื้นที่เพื่อเชื่อมโยงมิติทางวัฒนธรรมเข้ากับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้นะคะภายในงานยังเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมโดยมุ่งค้นหาและชูจุดเด่นด้านอัตลักษณ์อาหารของอำเภอแหลมสิงห์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และหลากหลายทางวัฒนธรรมอาหารเพื่อเตรียมความพร้อมของชุมชนในการที่จะมีส่วนร่วมผลักดันจังหวัดจันทบุรีสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารในระดับโลกต่อไป